หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนครับก็มาพบกับอาจารย์เช่นเคยวันนี้อาจารย์จะมานะเขาเรียกว่าจะมาดูดวงชะตาให้ทุกคนนะดวงชะตานี้ก็จะดึงดวงชะตากำลังเพื่อที่จะให้ทุกคนได้อธิษฐาน กันนะอธิษฐานกันอาจารย์ก็จะนะมี สำรับไพ่เดี๋ยวดึงสำรับไพ่มาก่อนนะอาจารย์จะมีสำรับไพ่นะสำรับไพ่นี้นะสำรับไพ่นี้อาจารย์ก็จะอาราธนาองค์พรหมเรศยมภูปัสสาววิษณุวยาธนโมโทติลุกปัมธรมายิกายนังพระพรหมเทวาบัดนี้ลูกหลานจะทำการเสี่ยงทายดวงชะตาให้ทุกคนว่าทุกคนที่เห็นคลิปนี้และใครที่เกิดในนะเดือนไหนๆก็ช่างในปีไหนเดือนไหนก็ช่างเห็นคลิปนี้แล้วนะแปลว่ามีวาสนามีดวงสมพงษ์กันนะอาจารย์จะเปิดไพ่นะและให้ทุกคนได้ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะดึงไพ่ออกมานะอาจารย์จะดึงไพ่ออกมาจะอธิบายให้ว่าไพ่นี้ที่ดึงออกมานั้นนะมีความหมายว่ายังไงทางด้านการเงินนะความรักโชคลาภหรืออะไรต่างๆว่าใครจะเลือกแล้วจะเจอแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวอาจารย์คัดสรรก่อนนะจะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วก็เบอร์4เดี๋ยวอาจารย์จะคัดออกมาให้ว่า เลขไหน จะดึงเลขไหนเข้ามาให้ทุกคนนะ จะมีใบ ที่ไม่ดีอยู่แค่1ใบ นะนอกนั้นจะเป็นใบดีทั้งหมดเลยนะทุกคน3ใบเนี่ยเอาใครจะดวงเป็นยังไงมาดูดวงกันเลยนะมาดูดวงชะตากัน นะมาดูดวงชะตากันนะคลิปนี้จะเป็นดวงชะตาที่จะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่านะให้ทุกคนได้รู้เตรียมอธิษฐานนะเตรียมอธิษฐานนะการเงินการงานความรักในเดือนพฤษภามิถุนาเดือนพฤษภามิถุนาอาจารย์จะคอมลงในหัว YouTube ว่าดูดวงชะตาทำนายดวงชะตานะหรือดูดวงในวัน เดือนพฤษภาและเดือนมิถุนาว่าดวงของคุณเป็นยังไงให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันอาจารย์มีไพ่อยู่ทั้งหมด4ใบนะสาธุสาธุองค์พระพรหมเทวาพระพรหมเทวาพรหมเรศยมภูปัสสาววิษณุวยาธนโมโทติลุกปัมธรมายิกายนังบัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานผ่านสื่อออกไป ในช่อง YouTube ที่ข้าพเจ้าได้กระทำอยู่และใครที่เห็นและเข้ามาชมนะที่ข้าพเจ้าได้เสี่ยงทายดวงชะตาในปีนี้นะในปีนี้นะว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงและมีแนวทางในการแก้ไขดวงชะตายังไงถ้าใครเห็นคลิปนี้ได้เลือกไพ่ตามที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐานก็ขอให้นะไพ่นั้นนะบอกสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะรู้และแนวทางแก้ไขหรือจะทำยังไงให้เกิดโชคเกิดลาภวันนี้ข้าพเจ้ามีไพ่ทั้งหมด4ใบมาให้ตั้งจิตขอให้ทุกคนที่ดูตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ของตัวเองที่เลือกไว้แล้วฟังคำทำนายใบที่1ใบที่2ใบที่3ใบที่4เลขไหนที่ทุกคนชอบให้เลือกเลขนั้นมา1 2 3 4 1ใบที่1ครอบไว้ หมายเลข2ครอบไว้หมายเลข3ครอบไว้หมายเลข4ครอบไว้ นะมีทั้งหมด4ใบนะมีทั้งหมด4ใบหลังจากนั้นจะสับอีก1ครั้งอาจารย์จะไม่เห็นไพ่ข้างในนี้แล้วนะทุกคนนะอาจารย์จะไม่เห็นไพ่ข้างในนี้แล้วนะวางอธิษฐานแล้วเลือกไพ่ได้เลย1อาจารย์ไม่เห็นนะ2 3 4มาเปิดคำทำนายกันเลยนะขอพระพรหมนะเปิดชี้นำทางใครที่เห็นให้รู้แจ้งใบที่1ทำนายทายทักใครเลือกหมายเลข1ฟังคำทำนาย หมายเลข1บอกเหตุตกพระแม่นางกวักตกพระแม่นางกวักในช่วงระยะดวงชะตาที่ผ่านมาไม่ว่าจะหลายปี2ปี3ปีนะในช่วงที่ผ่านมาคุณมีแต่เรื่องวุ่นเป็นปัญหาทำอะไรต่างๆติดเป็นอุปสรรคมีแต่ความไม่ราบรื่นในชีวิตติดเป็นอุปสรรควุ่นวายเป็นปัญหาไปหมดเลยแต่ในปีนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้ยาวไปตลอดปีจนถึงเดือนธันวาคุณจะมีโชคมีลาภเงินทองจะไหลเข้ามาหาคิดสิ่งใดจะสำเร็จสมดังปรารถนาไม่มีติดไม่มีอุปสรรคเลยถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองและโชคลาภถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีจากในช่วงที่ผ่านมามีแต่เรื่องวุ่นมีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีแต่นำความนำเรื่องเข้ามาหากันนะสิ่งเหล่านั้นจะเบาบางจางหายไปและจะแปลเป็นเงินเป็นทองใครคิดจะลงทุนใครคิดจะทำอะไรต่างๆจะสำเร็จได้ในสิ่งที่หวังเลยถ้าใครเลือกใบที่1ใบที่1นี้เป็นแนวทางนะทุกคนเป็นแนวทางประกอบนะใบที่1ก็เรียกว่าการงานดีการเงินดีสิ่งดีๆกำลังจะเข้าสู่ชีวิตเงินทองกำลังจะได้ใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้โชคได้ลาภแน่นอนเลยเรื่องความเจ็บไข้มีแค่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปวดหัวระบบลำไส้ระบบกระเพาะที่นะกินอาหารหรือการหลับนอนไม่ตรงเวลาแค่นั้นเองนะแต่ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภการเงินการทองการงานความรักมาดีมากๆใบที่1ไพ่ใบที่1แนะนำว่าดวงดีมากๆเตรียมรับทรัพย์ร่ำรวยนี่ใบที่1นะ ใบที่2เป็นยังไงโอ้โหใบที่2ใบที่2ตกพระรามแผงสอนใบที่2ตกพระรามแผงสอนในช่วงที่ผ่านมาใบที่2นี้ใครเลือกใบที่2ช่วงที่ผ่านมาถูกหักหลังถูกว่าร้ายใส่ความมีแต่คอไม่ว่าจะเป็นความรักความรักก็ถูกหักหลังนะการงานก็ถูก คนผู้เฒ่าเจ้านายหรือต่างๆเอารัดเอาเปรียบถูกเพื่อนมิตรสหายเอารัดเอาเปรียบถูกโกงทำให้เสียทรัพย์ทำอะไรต่างๆมีแต่เรื่องวุ่นเป็นปัญหาถ้าเป็นใบที่2นี้แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือเดือนพฤษภาไปนะเพราะว่าเราตั้งจิตอธิษฐานทำนายเดือนพฤษภาตั้งแต่เดือนพฤษภายาวไปจนถึงตลอดปีนี้คุณจะมีโชคลาภคิดสิ่งไหนจะยิงเป้าจะลงทุนทำอะไรเนี่ยลงทุนได้จะซื้อที่ซื้อทางจะสร้างบ้านนะหรือใครที่แบบว่าผิดหวังเลยเสียบ้านเสียรถลงทุนไปต่างๆถูกธนาคารยึดถูกอะไรต่างๆเนี่ยจะพลิกแล้วเดี๋ยวนี้ดวงชะตาจะพลิกแล้วจะเป็นดีแล้วนะเป็นดีแล้วความรักที่เคยถูกหักหลังทำอะไรต่างๆก็จะกลับมาดีแล้วนะทีนี้นะจะกลับมาดีนะดีในที่นี้หมายถึงเงินทองก็จะดีขึ้นงานก็จะดีขึ้นสิ่งดีๆก็จะเข้าสู่ชีวิตลงทุนทำอะไรต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะฉะนั้นใครเลือกใบที่2ถือว่าโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาหาคุณแล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้าสู่ชีวิตคุณดวงมาดีมากๆเลยใบที่2ดีครอบด้านสุขภาพก็ไม่มีอะไรนะสุขภาพมีแต่เรื่องความคิดความคิดก็คือคิดที่แบบว่าผิดหวังคิดเหนื่อยคิดล้าในช่วงที่ผ่านมาแค่นั้นเองแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้าแล้วความคิดที่มันรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อมันกำลังจะหายไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้าใบที่2ดวงดีมีโชคมาก ใบที่3นะโอ้โห ใครเลือกใบที่3ทุกคนใบที่3นี่ตกท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณบอกเหตุใครจะรู้ใครที่เป็นเรื่องเป็นความนะในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องเป็นความขึ้นลงขึ้นศาลขี่รถไปรถเฉี่ยวรถชนเดินไปโดนหักโดนล้มเลือดตกยางออกเป็นปัญหาต่างๆมากมายวุ่นมาเลย2ปี3ปีทำอะไรต่างๆมีแต่ทุนหายกำไรหดค้าขายไม่ขึ้นนะมีแต่เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะพอมาปีนี้เลือกใบที่3แล้วเดือนพฤษภาเป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคมใบที่3นี้บอกเหตุว่าคุณกำลังจะมีลาภเงินทองกำลังจะเข้ามาหาความวุ่นวายปัญหาความเหนื่อยความล้าต่างๆที่ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกว่าไร้ใส่ความกำลังจะเบาออกไปและคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วจะคิดอะไรจะทำอะไรอยากจะมีอยากจะได้อะไรจะเห็นผลได้ในสิ่งที่ปรารถนาในปีนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็จะมีความสุขแน่นอนเลยใบนี้หมายถึงราชาแห่งโชคลาภทรัพย์เงินทองดวงดีมาเต็มๆเลยมาดูใบที่4กันเลย ใบที่4โอ้โห ใบที่4นี่นะใครเลือกใบที่4เหนื่อยหน่อยนะทุกคนนะใบที่4นี้เขาเรียกว่าระอสุรินราหูในช่วงที่ผ่านมานี่ย่ำแย่แล้วนะย่ำแย่แล้วเหนื่อยเลยนะในช่วงที่ผ่านมานี่เหนื่อยย่ำแย่ท้อเคร่งเครียดปวดสมองถูกผิดหวังหักหลังคนอิจฉาริษยาก็ถูกวุ่นวายคนมาเอารัดเอาเปรียบดวงความรักก็ถูกหักหลังถูกว่าร้ายถูกคือจากดีๆจากรักกันก็เหนื่อยไปหมด เรื่องเงินนะเรื่องเงินนี่ยิ่งหนักเลยนะเอาเงินทองไปลงทุนทำอะไรต่างๆมีแต่เสีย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 แล้วก็เสียเพราะว่าอาสุรินมาครอบอยู่เนี่ยมืดไปหมดเลยมีแต่เรื่องวุ่นก็คือดวงนพเคราะห์มาครอบทับอยู่จึงรู้สึกเหนื่อยหน่อยจึงรู้สึกไม่ราบรื่นหน่อยพอจะมีเงินมีทองหน่อยปุ๊บก็จะมีแต่เรื่องจ่ายเรื่องเสียทำอะไรต่างๆคือแย่ไปหมดเลยในช่วงที่ผ่านมาจนมาถึงณปัจจุบันและก็ยังจะไปอีกจนถึงเดือนนะจนกว่าราหูจะเคลื่อนออกราหูจะเคลื่อนออกเต็มกำลังก็คืออยู่ในช่วงของเดือนตุลานู่นนะเพราะฉะนั้นมีแนวทางในการแก้ไขทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้มีแนวทางในการแก้ไขแนวทางในการแก้ไขถ้าตกใบนี้แล้วก็เลือกใบนี้ได้แก้ไขดวงชะตานิดเดียวแล้วดวงชะตาจะพลิกเลยจากที่แย่ๆมาหลายปีมากๆเนี่ยปีนี้จะค่อยๆฟูขึ้นถ้าแก้ให้ตกวิธีแนวทางในการแก้ไขแก้ดวงชะตาให้ตกเลยแนะนำให้นำข้าวสารนะข้าวสารเนี่ยตั้งแต่7กิโลกรัมขึ้นไปมีข้าวสาร7กิโลกรัมน้ำตาล1กิโลกรัมเกลือ1กิโลกรัมนะเกลือ1กิโลกรัมผ้าขนหนู1ผืนผ้าขนหนู1ผืน นะผ้าขนหนู1ผืนแล้วก็น้ำเปล่านำสิ่งของเหล่านี้นะจัดเป็นสังฆทานแล้วไปถวายสังฆทานก็ได้นำไปบริจาคก็ได้นะหรือนำไปกับผู้ถือศีลผู้ทรงศีลพระภิกษุสงฆ์ผู้จริวัตรงดงามก็ได้พระภิกษุสงฆ์ต่างๆแล้วไปถวายเป็นทานสังฆทานไปถวายเป็นทานด้วยไปถวายเป็นสังฆทานด้วยเอาไปส่งบุญส่งทานและราหูนพเคราะห์จะเคลื่อนออกแล้วคุณจะมีแต่สิ่งดีๆนะใครเลือกใบนี้ก็คือบางมันไม่ใช่ทุกคนนะมันไม่ใช่ทุกคนแต่มันก็อาจจะเจอเพราะเราตั้งจิตอธิษฐานแล้วไงตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันแต่ถ้าใครเจอเรื่องแย่ๆให้ไปทำแต่ถ้าใครมาเลือกใบที่สี่แล้วแต่ก่อนดวงดีดวงดีดวงดีเนี่ยก็ให้ระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างมีสติใช้ชีวิตนะให้คิดให้ใจตองดีๆก่อนถ้าใครดวงดีมาก่อนแล้วมาเลือกใบนี้นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทุกคนเป็นแค่แนวทางในการประกอบแต่ถ้าใครเลือกใบที่สี่แล้วดวงดีอยู่เอ้ก็รู้สึกว่าดวงดีอยู่เอ้ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ติดอะไรอยู่ก็ให้ระมัดระวังตั้งแต่เดือนปลายเดือนพฤษภาไปจนถึงสิ้นปีนี้อาจจะมีเรื่องวุ่นๆอาจจะมีเรื่องแย่ๆหรือเป็นปัญหาก็ได้นะถ้าใครหาอะไรไม่ครบเลยก็เอาน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้เอาข้าวสารอย่างเดียวก็ได้นะหรือไปไหว้พระในอุโบสถไปกราบผู้มีพระคุณนะบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณหรือผู้ที่นะถือศีลภาวนานะที่ท่านมีกำลังภาวนานี้จะค่อยคลายหรือเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาเราก็คือจะแผ่บารมีแผ่ออร่าออกมาดับสิ่งร้ายนั้นให้เบาบางนะเพราะฉะนั้นดวงกำลังจะผ่านร้ายไม่ต้องห่วงครับ นี่นะ